ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นอาการยืดเหยียดเกือบทุกส่วนเลยนะคะ เริ่มจากต้นคอ กระดูกสันหลังแล้วก็สะโพกนะคะ เราจะทำท่า down dog ค่ะ แล้วตั้งส้นเท้าขึ้น ยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูนะ ลูบขาสองข้างชิดค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น ค้างไว้ค่ะ กระดกเท้าซ้ายค่ะ ไม่หงายสะโพกนะคว่ำสะโพกลงค้างไว้5 4 3 2 และ 1ค่ะ วางลงค่ะ ยกอีกข้างหนึ่งข้างขวาเตะขาขวาสูง เหมือนเราถีบขาขวาไปด้านหลังเลย เหยียบขาซ้ายตึงๆ เราจะรู้สึกตึงน่องด้านหลังนะ 2 1ค่ะ วางเท้าลงค่ะ แล้วย่ำเท้าสลับกันนิดนึงค่ะ แล้ว กดส้นเท้าลงติดพื้น กดหัวไหล่ห่างหู ก้าวเข่าซ้ายไปอยู่ตรงกลางระหว่างมือค่ะ เท้าซ้ายปาดไปทางซ้ายค่ะ ลาบหลังเท้าขวาลงสู่ท่าพีเจียนนะคะ ปลายเท้าซ้ายอยู่ ข้างนิ้วก้อยขวานะ ไม่บิดสะโพกขึ้นหาเพดานนะคว่ำสะโพกขวาลงค่ะ สะโพกขวา หัวเข่า และปลายเท้าเป็นเส้นตรงนะคะ ค้างไว้แค่นี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครไปได้ลึกขึ้นก็วางศอกลงค่ะ แต่ถ้าใครฝึกกันนานแล้วเหยียดแขนไปด้านหน้าเลย เห็นไหมว่าหน้าอกเราจะติดหน้าขาเลยนะ วางหน้าผากลงได้วางค่ะ ช่วยยืดแฮมสตริงช่วยยืดสะโพกช่วยยืดสลักเพชรนะคะ สลักเพชรจม สลักเพชรตึง ฝึกท่านี้จะช่วยได้ค่ะค้างไว้ 2 1เดินมือกลับมาค่ะ แล้วยกตัวขึ้นค่ะ จิกเท้าขวาค่ะ แล้ว ส่งเท้าซ้ายกลับไปคู่เท้าขวา แล้วก้าวเท้าขวา แล้วปัดเท้าขวาไปอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้ายนะ แล้วลาบหลังเท้า ลาบหลังเท้าซ้ายลงค่ะ วาง หัวเข่าซ้ายลง หลังตรงนะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับลำตัวลง ตั้งศอกไว้สำหรับมือใหม่นะ แค่นี้ก็ตึงมากแล้วนะ ถ้ามือใหม่นะ แต่ถ้าใครไหวฝึกไปนานๆแล้ว เหยียดแขนออกไป วางหน้าผากลงค่ะ สังเกตว่าหน้าอกจะติดกับหน้าขาขวาเลยนะ อย่าลืมคว่ำสะโพกลงนะ ไม่แบะสะโพกขึ้นนะ เดี๋ยวไม่ได้ประโยชน์นะคะ เดินมือกลับมาใต้หัวไหล่แล้วยกลำตัวขึ้นค่ะเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกจิกเท้าด้านหลังค่ะ แล้วดึงเท้าขวาคู่เท้าซ้ายค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูค่ะ อย่างนั้นวางเข่าทั้งสองข้างวางลงค่ะ ก้าวเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือค่ะเท้าขวาจิกปลายเท้าไว้ค่ะ พยุงมือเป็นรูปถ้วยค่ะ แล้วหย่อนสะโพกต่ำลงค่ะยืดอกเงยหน้าเชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกถอยสะโพกไปด้านหลังตั้งส้นเท้าด้านหน้าเหยียดขาตึงค่ะ แล้วก้มตัวลงนิดนึง เรายืดเหยียดสะโพกด้านหน้าด้านหลังนะ เหยียบเท้าซ้ายลงหย่อนสะโพกเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ หย่อนสะโพกยืดอกเงยหน้าขึ้น ถอยสะโพกไปด้านหลัง ตั้งฝ่าเท้าซ้ายขึ้นค่ะ ยืดอกเงยหน้าขึ้น ยืดลำตัวไปด้านหน้ายืดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกครั้งสุดท้ายนะคะเหยียดเข่าข้างซ้ายตึงพับตัวลง 5กระดกปลายเท้าตั้งไว้นะ2 1กลับมาตรงกลางค่ะ เหยียบเท้าเต็มฝ่าเท้าซ้ายค่ะแล้วหย่อนสะโพกลงค่ะ ขยับมือขวาไปด้านหน้า1ฝ่ามือค่ะ พับเท้าขวาค่ะ เอามือซ้ายจับเท้าขวาเข้าหาลำตัวค่ะยืดเหยียดหน้าขากันนะ ใครยืดตึงมากๆอาจจะจับเท้าขวาไม่ถึงใช้เชือกคล้องได้นะแล้วดึงเข้าหาลำตัวค่ะ2 1ใครที่แตะเราทรมานมากถอยออกมานิดนึงแล้วปล่อยแล้วเหยียดค่ะ คลายค่ะ ถอยขาขึ้นกลับไปด้านหลังค่ะ เอาขาขวาไปด้านหน้าตรงกลางระหว่างมือค่ะ พยุงมือเป็นรูปถ้วยค่ะถอยเข่าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ดูข้อเท้าหัวเข่าให้ฉากกันพอดีนะจะได้ระยะพอดี ทิ้งสะโพกลงต่ำแล้วเชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกถอยก้นไปด้านหลัง เหยียดขาให้ตึง แล้วตั้งฝ่าเท้าขวาขึ้นค่ะ หายใจออก ตั้งปลายเท้าแล้วพับตัวออกนะ หายใจเข้าลึกหย่อนสะโพกลงแล้วเชิดหน้าขึ้นหายใจออกถอยสะโพกกลับไปด้านหลังกระดกปลายเท้าขวาถีบ สะบัดไปด้านหน้าค่ะ หย่อนสะโพกลงยืดอกเชิดหน้าขึ้น หายใจออกถอยไปด้านหลังกระดกปลายเท้าแล้วถีบ สะโพกไปด้านหลังค่ะ ยืดอกเงยหน้าขึ้นค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะถอยสะโพกไปด้านหลัง แล้วตั้งฝ่าเท้าขึ้นพับลำตัวลงค้างไว้ค่ะ 1 2 3 4 5เหยียบฝ่าเท้าเต็มฝ่าเท้าค่ะทิ้งสะโพกลงต่ำๆมือซ้ายเฉียง45องศาค่ะแล้ว พับขาซ้ายมาแล้วอ้อมมือขวาไปจับกับ ปลายเท้าซ้ายพับเข้าหาสะโพกค่ะค้างไว้ 3 2 1ใครตึงค้างไว้ได้นานๆได้เลยนะคะเอาเท่าที่รู้สึกสบายนะ ยิ่งยืดยิ่งดีนะหัวเข่าและข้อต่อสะโพกจะได้ทำงานนะและคลายค่ะ คลายออกนะคะ ถอยขาทั้งสองข้างกลับไปด้านหลังค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้นฮะพิดา กดเท้าซ้ายเท้าขวา แล้วค่อย กดส้นเท้าติดพื้นค่ะ แล้วนั่ง ลงนั่งกลางขาแล้วยืดตัวขึ้นนะคะเฟล็กปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวนะ ยืดขายืดลำตัวขึ้น หายใจออกแล้วค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ใครเดินมือได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นนะใครไปได้ลึกไต่มือไปเรื่อยๆเลยใครไม่ไหว เดินมือได้ครึ่งๆก็ยังดีนะค่อยๆฝึกนะแล้วค่อยๆ เดินมือไปถีบปลายเท้านะ ไม่เอาเท้าคว่ำลงนะเฟล็กปลายเท้าขึ้นหาเพดานนะ สองมือเลื่อนออกไปเท่าที่ไหวถ้าใครไปได้ลึกวางศอกลง จะไม่ติด รู้สึกว่าช่วงนี้อ่อนซ้อมไปหน่อยลงพื้นไม่ค่อยได้เลยแต่เดี๋ยวจะค่อยๆฝึกให้สามารถวางศอกลงได้เนาะ ให้กล้ามเนื้อที่สำคัญท่านี้คือเราจะบริหารกล้ามเนื้อใต้ขากันนะ ยืดเหยียดบ่อยๆนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ค้างไว้สัก5 รอบลมหายใจค่ะ เริ่มขยับลงแล้วค่อยๆวางลำตัวเพิ่มได้นะ ให้เข้า เดินมือกลับมาค่ะ เอาแค่ตึงเอาแค่รู้สึกตึงนะเวลาก้มพับตัวลงนะไม่เอาถึงขั้นทรมานนะคะ พักท่านี้สักครู่ค่ะ มือสองข้างช้อนใต้เข่าค่ะดึงเข้ามาหาลำตัวค่ะ เลื่อนปลายเท้าประกบกันค่ะ เอามือจับที่ปลายเท้าค่ะขยับ หัวเข่า เข้าหาข้อศอกค่ะ ก็คือปีกผีเสื้อเนาะบริหารข้อต่อสะโพกกัน กล้ามเนื้ออันไหนที่ไม่ได้ขยับมันจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมันฝ่อแล้วก็ตึง พอตึงนานๆมันจะปวดและจะเมื่อยนะคะนั่นคือสาเหตุของการที่เราปวดเมื่อยบ่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราจะบริหารช่วยเขาให้เขาไม่รู้สึกปวดนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ยืดหลังขึ้นหายใจออกพับตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะสองมือวางไปที่พื้นด้านหน้าค่ะค่อยๆเลื่อนไปด้านหน้าแล้วพับลำตัวลงวางหน้าผากลงที่พื้นได้วาง ค้างไว้5 4 3 2แล้วค่อยๆขยับมือเข้าหาลำตัว แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะค่อยๆลงตามลมหายใจช้าๆนะคะ ยืดลำตัวขึ้นอีกครั้ง ร่างกายจะได้ปลดล็อกและยืดเหยียดนะ เห็นไหมว่าเหงื่อซึมนะ ทีนี้ขยับขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่กางขาซ้ำอีกรอบค่ะเฟกปลายเท้าขึ้น ตั้งปลายเท้าขึ้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลงเดินมือไปด้านหน้า เห็นไหมว่าครั้งที่สองมันจะลงได้ลึกกว่าครั้งแรก วางศอกได้ละ ค้างไว้ค่ะ เดินมือกลับมาค่ะ โยคะอยู่ที่การฝึกนะคะฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆมันจะค่อยๆดีขึ้นร่างกายเราจะค่อยๆเปลี่ยนนะ พับ ขาเข้ามาค่ะเป็นยังไงบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วย ทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะจะได้รู้สึกดีกับกล้ามเนื้อของเรากระดูกสันหลังกระดูกต่างๆได้ทำงานได้ดีขึ้น เรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ